สวัสดีครับ วันนี้บักตูมตาม แชนแนล นะครับ ก็จะพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศนะครับของ
มันคืออยู่นั่งในปราสาทตัวนั้นเลย
ทีมตลกรุ่นใหม่นะครับ ที่เป็น gen
และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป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 
ใหม่นะครับสืบทอดจากรุ่นเก่านะครับ วันนี้ก็จะมีตลกน้องใหม่อยู่
ท่านจะได้พบอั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 บ
สามสี่ท่านนะครับ
ศิลปินผู้มากความสามารถฮาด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 
อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเราก็พอได้นะครับ ให้คลายความคิดถึงลงไปบ้างนะครับ
เขาคนนี้เกิดมาเพื่อฆ่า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 
ก็จะมี น้องชอปเปอร์นะครับ
ไหมพรมอุดมพรพรพร
แล้วก็มี น้องโมแต้แวดนะครับแล้วก็น้อง
เขย่าขวัญแป้งนัทธิดาด้าด้าด้า
เกมจิรากรนะครับก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
ดงขนขาจักรจันดาวไผ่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  เขาคนนี้เกิดมาเป็นผู้สร้างสร้างสร้างสะพานลอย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  เขาคน เขาคนนี้เป็นคนที่สู้ชีวิตมาก โอ้ย เขาคนนี้เป็นคนที่สู้ชีวิตมากโอ้สู้ชีวิตมาแล้วเขาคนนี้เป็นคนที่สู้ชีวิตมาก เป็นใครไปไม่ได้ ขอเสียงปรบตีนต้อนรับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเกมจิรากรเสียงอีสานค่ะ ถ้าเพิ่งพระเอกเสียงอีสานพี่น้องเอ้ยพระเอกเกมจิรากรหน้าตาดีครับพระเอก
สถานอายมาบ่ทันใจเจ้า
วงเสียงอีสานปีว้า
อายคือน้ำตา เข้ามาเป็นแขกช่วยงาน
ทุกท่านยืนไว้อะไรหนึ่งนาทีค่ะ
เชิญทอดผ้าบางสกุลต่อค่ะ
เอา ห่วยเอาแนะนำแนะนำตัวแม่ดนตรีเพลินข้อให้แล้ว
เฮ้ยพอแนะนำเพิ่นกับฮูดอกคนดังปะนี่
ฮะ
คนดัง
คือวางสั้น
บิกกี้สีนานวลเนี่ย
โอ้ยว่าเป็นที่บิกกี้ได้ดิอันนี้กูถามมึงเนี่ยเถอะดนตรีคะหนูคิดฮอดบ้านจะเรียนเพียงเนี่ยแล้วเถอะ จะคิดฮอดบ้านอยู่บนเจ้าเดียวละอ่ะยืนสักก้อนให้สัมผัสก่อน
ว่า
ผู้ใดบังคับเพิ่งแต่งหน้ามาจังสิเอา ฮะ ผู้ใด
อาจารย์เอ
โอ้ย กูสังเกตเบื้องแล้วว่าเป็นอย่างไรคือบังคับมึงจังสี่
เป็นยัง
แล้วอยากกลับกรุงเทพ
เอาก็วางสั่น
เอาคือนกแอร์ปะเถอะเอาความสายการบินนกแอร์ตอน ฉันว่าแปลกใจเลยว่าเป็นอย่างแล้วคือจังแบบว่าอยากให้แต่งหน้าจังสี่เดี๋ยวนี้แล้วคิดฮอดกรุงเทพวันๆอยู่เดี๋ยวนี้ แล้วฮอดคิดฮอดลิงแล้วเราเรียก
ก็จะ <laughs> บอกเลยใหญ่ข่อยสิเว้าสู้ฟัง
จ้า
เรื่องนี้ข่อยอัดอั้นตันใจมาแตะโดนแล้ว
เป็นอย่างคือว่าจังอันอันระบายกับเอ้ยได้ละระบายกับเอ้ยได้
เป็นหยังข่อยจังแต่งหน้าจังสี่เจ้าหูบ่
เป็นอย่าง
ข่อยหน้าสดหมู่พี่ทีมงานหมู่พี่มานำอาจารย์เองคนขับรถ
เออ
บ่เว้าน้ำข่อยจักคน แต่คันข่อยติดคนตามมาแล้วจักว่าผู้ใดถามข่อยแน่
ปาสติ
เออ
ผู้แรกที่ถามตัวผู้ใด
พ่อย่าย่า
ย่าใดอ่ะ
ย่าขับรถตู้
ปา ดบ่เป็นละมักตี
มันสิแมนวะโอ้ได้กันสองเทียอยู่ได้ล่ะ
ว้าย ได้ก็พอย่าน่ะนะ
อีหลีนี่แล้วพอใครพอยาอีหลี
วาดว่าอยู่บางส่วงแล้วไปซื้อนั่นค่ะขนมปังโกเบตเมื่อวานก็ไปโดนแท้
นั่นแล้ว
กูสงสัยอยู่
สอนะนี่
ปืดเอียง
สอสอรถตู้นะนี่
สอรถตู้ตีนี่
ค่ะ
ปาดแต่ว่าใครกูสัมภาษณ์เนี่ยถอ
สัมผัสยังเอี้ย
พูดเขาเสียเสียมาพูดละตัวมึงใส่มาที่แตกยักสามตัวพุ่น
ย่านบ่เลือนคน
มึงก็บ่แบกกันลงงานมาน้ำสลัสนา
โตนี่กะใหญ่โพด
เออ
โตนี่กะน้อยโพด
เออ
โตนี่กะน้อยโพด
เออ
บ่มีความพอดีจ้ามีใส่หยังก็ใส่รถตลกบัดว่า
เอากูว่าแต่เหลียตัวแต่แต่ว่าเสียกูประสงค์ใส่ในกระโปรงนี่แม่
<laughs> นั่นเป็นหยัง
มึงใส่มาหยังเนี่ย
ใส่ให้มาถาม
ฮะ
ใส่ให้หมาถาม
โอ้ยขอบคุณนะคะที่หมาตอบ มึงอย่ามาเหรียญนับกูนะกูนักปล่อยให้ประเทศไทยนะนี่นะ
มึงอย่ามาปากดีนะ
เป็นหยัง
กูสิ
ปาดอีหยังน่ะ
เตะปาก
โอ้ยขอบคุณเด้อของอยากแขวร้อนเลย ขอบคุณหลายๆอี
เบ้าหยังเบ้าน้ำก้นเบ้าน้ำก้นได้ดีดี
บ่อยากนางน้ำหนานะกูยัดกูตกหลุม เนี่ยเอาแม่มึงจะมาเด็ดกับไฟนั่นเนี่ยนะ
โอ๊ยกูบ่อยากเบ้าน้ำมึงดอกเบ้าน้ำมึงย่ำใดมีแต่ยุดกลางทง
แต่ยังก็ว่าจะอยู่กลางทง
เถียง
กูก็ไม่อยากว่าน้ำมึงดอกคันว่าน้ำมึงอยากกูอยากกล้ายืนล่ำ
เอามันเป็นหยัง
กูอยากรับคาน นะแม่แม่ครูชูเมื่อนี่ มึงอย่ามาเด็ดเดี๋ยวกูมีผัวเป็นคีย์บอร์ดได้เลยนะ เอาแม่ เอาแม่มึงว่ามึงติดคดตาแล้วกูไม่ได้แต่งหน้ากูจะสูงไม่ได้ตีเกม
เมียเจ้าอีหลีติพี่
มึงบ่ต้องห่วงดอกเล่าเศร้าคีย์บอร์ดมาถือกู ที่แรกก็เล่นคีย์บอร์ดอะไรเนี่ยเออจะเออจะเออเออ ที่แรกก็ไม่ได้กันดอก กูขับรถไปส่งล่างเมื่อวานนี่เล่าคีย์บอร์ดขึ้นรถ
เออ
คือติดติดพันอารมณ์ติดพันกับฟีนิกซ์เมื่อวานเล่นคีย์บอร์ดอยู่พระเจ้าเล่นไปเล่นมาค้ำหัวนมกูมือมือแบบคีย์บอร์ดให้ดู คีย์บอร์ดกระดังดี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 เล่นหัวนมกูอ่ะบ้าอ่ะบ้าจังสี่ก็จีบว่า
มา ศิลปินทาต่อว่ามันปิดหน่อยตัวก้นเดี๋ยวนี้
เอาเขาไม่ได้ง่ายเฮี้ยหนีตัวรองยังไงกันตัวเดี๋ยวนี้
เอาอีนี่มาบอกบ่ลงร้อยก็จะเทียแต่
มึงจะป้าไปใส่เพจกับเพจจะขวางนี่แหม่
เอาเฝ้าเมียนอนกูตื่นตั้งหกโมงเช้าปุ่นมือนี้ คันแม่นบ่ได้เงินซ่องกูสาดจะบ่อยู่มื้อนี้
มึงจะไปจอมให้หยังตะพางตื่นหกโมงสู้มือไปบิณฑบาตเขายังบ่จอม
กูบ่แม่นพระ
มึงคือบ่ไปบวช
อดเด้อใจอดเด้อใจ
ข้ากูเรียนพระบ้านคนขันอดวัดใจ
อดเด้อใจอย่าไปเด้อเตียง
มาเนี่ยกูยังจะกินแกงขาจัก เนี่ย อีผีมึงเอา
กูท่านไหนด่า
กูคือฟ้าวแต่สันว่ากูญาติกูแพ้มึงตี
อันนี้ก็เปลี่ยนมันใส่ด้วยจะว่าหมุนนี่ยังตุยลุยตุยลุยอยู่
จ้ากูว่ามันสังเวียนตีกันให้ได้ผู้มือนี่
เมื่อยอยู่ได้เนาะ
แป๊บนึง มันควบดันกูคืนละที
มาคือหมาเศร้าไทยใหญ่
คุ้มบ่เนาะ เขาโอนมาได้เฮาพ่อสามพ่วงไปดิมันก็เรียนข้างแท้
จัก
ขายเถอะให้มันซุ่มคาเหรียญแน่
มาขายดอกเขาขายมาเมื่อแล้ว
เอาคือว่าจังสิ
เบิ้งเอานั่นยุนาจอนั่นสอเสือออ่างเสื้อยืด
เออประกาศไป
สองร้อยเก้าเก้า
เออ
มีสีขาว
เออ
สีกลม
เออ
สีชมพู
เออ
ออกงานอีดีกูสิมอมพ่อสัปดาห์บ่ซัว
กูขี้ยากอยู่กูป้าตายแต่เบื่อเรียกให้ได้บุนี่ อย่าอย่า
เอาไปยัง
กูขี้เดียด ว่าอย่างเลยกูขี้เดียดอย่างเดียวเนี่ยช่วงนี้ กูญาติกูเป็นโรคเป็นไข้ ปื้อเอาเอาเห็นอย่างนอกบาทนี่
เมื่อยมึงบ่หูจักเมื่อยติเปื้อ
เอามึงก็เป็นตัด
มึงบ่หูจักคนเมื่อยติ
เป็นหยัง
กูแต่งหน้าตั้งแต่สี่โมงแลง
เออ
กูออกหัวแต่ได้ออกนี่สี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่มไปวะ
สี่ทุ่มอยู่สายหัวตะทุ่มกว่าหนึ่ง เป็นหยัง
ส่วงไม่จังเบากัน
<laughs> ให้นักร้องผู้ต่อไปออกมาตี
เออ
มึงอย่าฝ่าเมียเด้อมันคุมกับขาแจ้งหนามันเหรียญน้ำกูฮอดจอดแจ้งพุ่นละ
จ้าปิ๊บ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 
อย่าเอื้อนจังสัน
เอิ้นยังขัน
ขนเอาขนตาเอื้อน มาทำไมมามาเออขนตาเอื้อน บุ้ยกวนคดขวกเอากันบัดนี่ อ่ะเปิดตัวนักร้องยุบเป็นมูบน้องแน่
ณต่อจากนี้ไป
ขอดนตรีค่ะขอดนตรีค่ะเปิดตัวพระเอก เอา
จังสีแล้วมันกูว่าเป็นเมียกันยากเรื่องจนนักดนตรีตอนนี้
จัดให้สอง
กูต้องได้เสียตัวจากคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งล่ะ
จัดให้สองเทียพ่อเรียนดีๆ
ณช่วงต่อจากนี้ไป
ไอ้ห้อย
เชิญพบกับ คนต่อไปครับ
เอา อย่าฝ่าขอไปอยู่เป็นหมู่น้องซะก่อน
ขอบคุณหลายๆค่ะ สมกับเป็นนางเอกบ่ค่ะ
ค่ะ ใส่สูตรมางานอยู่ด้วยนี่
มางานหยังค่ะ
งานศพ
โซบไผ่ค่ะ
ศพหนูน่ะล่ะ
หนูท่านตายค่ะ
ขอโทษเด้อ
โทษยัง
กูเลี้ยวกูเลี้ยวเห็นแล้วกูอยากกินปิ้งหนูหน้าไง
เห็นไผ
เห็นเจ้าแล้วล่ะ
โอ้ย สิมาหนูหน้าจังใด
อีหยังอ่ะ
คนสวยค่ะ
ฮะ
คนสวยค่ะ
อันนี้ตีนางเอก
เห็นน้องอ่อนแล้วอันนี้น้องก็น้องอ่อนค่ะ
ฮะ
น้องก็น้องอ่อนค่ะ
น้องก็น้องอ่อนให้ขอสัมภาษณ์เจ้านี่อันหนึ่ง
จ้า อันอันใดค่ะ
แป้งกับหนาเถียงกันที่มันคือบนลงหลอกเนี่ย
มีเครื่องเดียว
อ่ะโอ้
เป็นอย่างอีก
มันจังได้ผ้าโตมาได้ล่ะนี่
เอ้า มันเป็นอย่างอ่ะ
เอา
เอ้า มันเริ่มจะดีดได้นี่ฉันว่า อ้าว มันคือสีดีดไว้เถอะว่า
ปูเอ้ย ปู ตัวใดน้องวดหน้าน้อศูนย์หกมาเห็นลูกกากแท้ มันเป็นตัวใดน้อปูเอ้ยหน้ามาอยู่อูดปูดกันแต่ปู
เอาสู่
จังสีกระเอินขาด
<laughs> ขากบขาเขียดมึงหูจักติ
ปู่เอ้ย
อ่ะ
ปวดผายลูกแน่ทอ
อาละบาดเนี่ย
มาบ้านี่จับมันผีลงจับมันนอนลง
เอ้า
จับมันนอนลงจับมันนอนลง
โอ้ย
ปวดผายนะทอปู่ ปวดผายแน่เด้อปู่เอ้ย
โอ้ย ตายห้าบาทนี่
เฮ้อออกแล้ว
ออกยัง
แปดตี
ว้าย
เอ้าคือสิแปดตี
มันคือตี
อย่ากลับเด้อ
เอาตีแต่
โอ้ยอย่าไปหาว่ามันออกผ่านกล่องมาได้
กูบอกว่าอย่ากลับกูบอกว่าอย่ากลับ
เอ้า
อย่าเล่นลาบหมก
เป็นคนบ่อ่ำอึ้ง
เออ เขาเป็นตลกวัฒนธรรมให้จะไปหาเว่าล่ามุก
อ้ำเนี่ย อย่าไปหาเบาหน้าโนเขาเป็นตลกวัฒนธรรมอาฝาก
โอ้ย เสียกูงามๆก็เลยสิเปลี่ยนเบิด มึงหูป่าว่ากูซื้อมาโตจักบาทนี่
คอย คอยหัดผิด คอยมาเสียตั้งดีคอยขอโทษเอาว่าไป
โอ้ บาทที่โทษกูซื้อมาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทผุดตัว
ว่าไป ว่าไป
กูเลยลืมจำกูเทว่าอย่าง
แมวแมวแมวหนีนี่แม่ มันคือทรงบ่มีคุณค่าพอด้วยเบา
เอามักไผ่ มักไผ่ชื่นชอบผลงานเพลงผู้ใดนะคะในทีมศิลปิน
จะปากจะปากแป๊บนึง อ่าบ้านหลังที่สี่ค่ะ
ค่ะ
ส้มตำใช่ไหมคะค่ะค่ะค่ะส่งบ้านหลังที่สี่นะคะบ้านตัวอย่างค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะเอาเอาต่อไปเลย
โอ้ยอีเป็ดพวกมุกมีโกโก้เอ้ยก็จะมาศูนย์เถอะ
สัมพ่อข้าเจ้าผู้ใดออกมาข้าเจ้าก็เมืองอยู่นี่เนาะ
มันงาม
คือบอกกล้องมาตั้งไว้นี่นี่ เขาก็จะสิได้เบิ้งทั้งจอ แล้วก็เบิ้งทั้งกล้องนะ แตงเข้าไป <laughs> ไม่เป็นอีหยัง
เอาเว้ากันแต่ไปกูสั่งตะบักฮุงอยู่
มึงอยากตาย
สั่งไม่เห็นหยังยืน
บ่ได้กินข้าวแต่ตีสามปุ่น
ยืนอยู่นี่เขาก็เป็นแม่ค้าตำบักฮุงเบิดนั่นล่ะ
เอาตีเคยขายอยู่ตีเย้ย
เออ บ่เคยขายเคยแต่เฮ็ดโรงทาน
เอาเว้าสู่ฟังกันนะการเพจลงท่านมันเป็นจังไดเย้ย
โอ้ยบ่ยากว่าแต่มีเงินก็ได้ท่านโลด
เอาเว้าสู่ฟังกันน่ะ
ขันบ่มีเงินนี่ท่านบ่ได้ได้หน่อย
ตี
คือจังมือนี่อาจารย์เอเพิ่นกะท่าน
ท่านจังได
ท่านตัวเพิ่นแจกผู้ละซ่องอยู่ อ้าว กับบ่เล่นน้ำกูอีเป็ด
กูเป็นกูเป็นห่วงแต่บ่ฮู้กูจะดอก
มันคายเคียงเบิดแล้วเราบ่ต้องซีแตก
มึงว่ากูตั้งแตะบายสองคุณไหม
มันคายเคียงแล้วยายสิตามไปกินไม่ดอกน้อย
กูสิบอกแล้วเคลียร์ไปขึ้นลานอยู่กูยันบ่แซ่บเป้าสู่ฟังอีกก็ดู
เพิ่นท่านเฮาแล้วเนี่ยมุตู่ได้มาแล้วผู้ละช่องขาวนึงเนี่ย
เออ เออเออ
เพิ่นอยู่ในเปิดซ่องออกเฮ็ดจังไดจังค่อยว่าบุกกุลุ่นผู้ละห้าร้อยพุ่น
ตี
อืมเปิดออกมาแล้วเฮ็ดจังไดบอกว่าให้ออกว่าซั่น
เอา คือว่าจังสัน
ท่านเหรอเนี่ย ว่าจะใส่ตัวเพิ่นไล่ทางอ้อม
ไอ้ตัวมึงว่าให้ออก
แน่
ต้องผิดจังได
ในอันคนว่าหาลอยเห็นบ่
อืม
อืม
กูเปิดออก ขาดทุน
มันก็ไปยังว่าจังสัน
เอา คือว่าขาดทุน
กูได้ร้อยห้าสิบหนึ่ง
เอา
อ้าว ผู้ใดล่ะใส่บอพ่อ
อันนี้คือเขานะ
แน่
<laughs> อย่าไปว่าให้เล่า
ผู้ใดมาบริหารกับสิมีแตะขี้ทีนี่บ่
เพิ่นไปยุที่แรกเพิ่นบอกขี่ทีเด้
อืม
เพิ่นไปยุใกล้กันโพด
เออ
ความขี่ทีก็เลยไหลหาด
หารกันบ่
หารกัน
โซกีฬากระจงไว้จะคนแน่
<laughs>
เนาะโม่
จ้า
<laughs> สุมาไล่สุดหรือสุมาบอกพื้นหัวหน้าเนี่ย
อุ้ยสิไปเว้าพื้นเพิ่นได้จังใดเป็นบ้าตี
เออเพิ่นประยุทธ์ดอกเพิ่นยุ่งเทพ
เออเพิ่นบ่ยื้อเพิ่นเอาหูเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกระด้างพุ่น
เพิ่นประยุทธ์ดอกเพราะว่าเพิ่นขี่การบินนกแอร์ไปเลย <laughs> มึงเห็นป่ะดิ
โอ้ยสิมาคืออันนกแอร์อีหยังขนตากกล้วยมันหางปลาช่อนแห้ง
ใส่บ้างกันโอ้ยนี่มันสิรุดแล้วตัวนี้
เออโอ้ยอย่าไปดึงออก
มันสิรุดแล้วติดไหม
เอามึงก็คือบ่ดึงออกมาเลยอีผีหลอกมึง
อ้าว
กู กูมันใจสปอร์ตอยู่แล้ว อีบอดี
อ้าว
เดี๋ยว
มึงอยู่ท้องตามึงไปเขาดึงออกแค่ยัง
เอาว่าไป โอ้ยขอบคุณนะตีตีให้อยู่
ป้าดยกขาบางนึงนี่เหลียวเห็นกระโปรง
อีหยังอ่ะ
ฉันนึกว่าเป็นฝนธนสุนทรเนาะที่แรก
โอ้ยรุ่นนี้ก็จะเป็นพายุเฮอริเคนไปเรื่อยแหละว่าเป็นคนหรอก กาจินาเลียปันนี่
เพิ่นเห็นพี่ฝนใส่กระโปรงซุ้มแบบนี้แล้วก็ใส่สูทเพิ่นเลยหลอกเลียนแบบ
ตี ปาคือบ่คือฝนดอกเนี่ย
คืออย่าง
พายุเขาหน้าตัวนี้ปู ปืดหนาตีดิป้าดยามึงก็บอกซื้อสบู่นี่อ่อนมาถากหนามึงจะบาทนั่น
บ่แม่นบ่แม่นอีนี่บ่
เป็นยังอ่ะ
ไปท่วมจังหวัดน่านเขาอ่ะ พายุ
<laughs>
ท่วงกูอีก เอาท่วง
โอ้ยกูมาสร้างพญาหานี่แต่เนาะ มันเป็นยักษ์กระดักกระดอ
เหรอครับ
จ้า
ไลน์แมนมาถึงแล้วครับ
จ้าจ้าเอาไว้หน้าบ้านเลยค่ะพี่
ถามเพิ่นดูเพิ่นอยากมาเมืองเฮาไลฟ์สดบ่
ผมไม่แน่ใจว่าถูกบ้านไหม
ถูกค่ะที่บ้านจะมีศาลพระภูมิค่ะ
บ้านหลัง
อะอะไรนะครับ
ส่งไว้ที่บ้านสี่ค่ะพูดอันบอกรปภค่ะว่าอยู่บ้านหลังที่สี่
เอ่มคือผม บอกแล้วแต่ให้ผมไว้รอบกล้องรอพอเหรอครับ
เอาวางไว้รอบป้อมรปภก็ได้ค่ะเดี๋ยวเดินไปเอานะคะแค่นี้แหละค่ะจุ๊บจุ๊บ มาเบอร์เบิงเวลาเวลากูสร้างสบายสอง
แต่ว่าเอาจังสี่ซะ
กู เออ
พี่น้องเพิ่นสิเบียเฮาเปิดตัวศิลปินอีกเพิ่นถา
เปิดเถอะ
เพิ่นถาเบิ่งแม่ยายจักรจันทร์คือหยังนี่เออแม่กูได้ออกจักน้อยนี่ละ
ตี เอาเปิดตัว
เออไม่ต่ำปากกว่าอีเป็ดเลย
เปิดตัว เปิดตัวเย่
เปิดตัวศิลปินผู้ต่อไป
จ้า
ดีดีเยอะได้เนาะ กะสิเฮ็ดจังซี่กะสิดีไปเติบอยู่
เอ้ยเอ้ยเปิดตัวศิลปินผู้ต่อไป
เปิดตัว
บ่อั่น ถามเขาซื่อๆว่ากลองมันตีดีบ่
ตีดีไม่ให้เขาตีหนามว่าสัน
เยี่ยมเยี่ยม
กวงฟ้าน้ำตะมาหุ้งยุฟ้าเปิด
ข่อยมันเป็นคนบ่เว้าหลายพี่น้องบ่ได้เว้าหลายคือเปิดโอ้ยเปิดเป็นคนเว้าหลายเว้าหลายไปลางเที่ยเว้าฮอดบ่ฟังหมู่ อันนี้ก็ข่อยฮู้มาข่อยก็บ่เว้าสู่ฟัง ข่อยฮู้เรื่องอีหยังมันมามันพาบ่ไส้มาบ้านหลังที่สี่ ขึ้นไปเทิงห้องพร้อมจับแขนจูงกันขึ้นไปกินข้าวยามมื้อคืนเรื่องนี้ข่อยฮู้ข่อยก็บ่เว้าสู่ฟัง อีหลีข่อยเป็นคนบ่ค่อยเว้าเรื่องผู้อื่นข่อยเป็นคนบ่ค่อยเว้าเรื่องพื้นผู้อื่นแน่นอน อีหลีเสียข่อยเลยพี่น้องแต่ว่าตอนนี้มาจอท่า
มึงเคยตายใช่ไหมอาทิตย์ป่ะ มึงมีปัญหาหยังกับกูคักเทฮะ มันเป็นจังไหน
หวัดดียาย
ฮะกูกินยาน้ำตาบักฮุงอยู่
ข่อยว่าเจ้าดีดี
อาติ
เข้าไปบ้านพักได้หยังเจ้าก็ไปสู้ข่อยกินอยู่บ้านพัก
ปืดน่าจะเป็นน้ำซึ้งน้ำใจเด้
น้ำใจเจ้ากับอาจารย์เอนี่ ซ้ำทะเลวะ
ปาดกว้างขวางน่ะ
เข้ม
โอ้ ขอบคุณเด้อที่รับให้อยู่
ตอนนี้ก็
กูมาก
เจอกัน
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตลกนะครับเรียกน้ำจิ้มนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมไม่มากก็น้อยแล้วมาติดตามชมกันใหม่ในบักตูมตาม แชนแนล นะครับสวัสดีครับ